เราชวนคุยเรื่องของธุรกิจนะคะ ช่วงนี้เราต้องมามองหาโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจกันนะคะในช่วงที่วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะมาเปิดโมเดลธุรกิจกล้วยร้อยล้านทำได้แล้วจริงๆแต่จะง่ายเหมือนปอกกล้วยหรือเปล่าต้องไปติดตามกับท่านนี้ค่ะคุณอาคมคงกะเรียนหุ้นส่วนผู้จัดการหจก. เอ็น แอนด์ เอ็น ฟรุต นะซึ่งเพิ่งจะได้รับรางวัล 7-Eleven SME ยั่งยืน 2025 ประเภท SME ผู้ประกอบการชุมชนที่แบ่งปันสังคมไปสวัสดีคุณอาคมกันเลยค่ะคุณอาคมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาร่วมรายการค่ะ
ครับผม
เริ่มต้นเล่าเลยนะคะว่าเริ่มธุรกิจยังไงแล้วก็ทำไมถึง เริ่มที่กล้วยหอมทองคะ
คือเดิมในพื้นที่ของอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับที่เป็นที่ตั้งของโรงงานเนี่ย
ค่ะ
เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปลูกพวกกล้วยมะนาวชมพู่นะครับส่วนกล้วยเนี่ยเป็นพืชหลักที่ปลูกเยอะนะครับเราก็เลยได้มีการ รวบรวมกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ ตั้งเป็นโรงงาน เอ็น แอนด์ เอ็น Food ขึ้นมาเพื่อ รวบรวมผลผลิตกล้วยหอมทองเนี่ยรับส่ง ให้กับทางร้านสะดวกซื้อก็คือ 7-Eleven ครับ
เมื่อก่อนก่อนที่ทางคุณอาคมจะมาทำธุรกิจนี้แล้วเกษตรกรเขาขายกล้วยที่ไหนกันคะ
ก็ในตลาดทั่วไปครับเพราะมันมีก็มี ผู้รับซื้อแล้วก็ทั้งมีตลาดกลางแล้วก็มีพ่อค้าคนกลางครับที่รับซื้อในพื้นที่อยู่
ก็เรียกว่ามาเหมือนมาจัดระบบให้กับเกษตรกรนะให้มีที่มีทางในการที่จะกระจายสินค้าไปยังณที่แห่งหนึ่งที่มีความ มั่นคงแน่นอนนะคะ เพราะว่าในส่วนของเซเว่นก็น่าจะอยู่มั่นคง
ครับผม
ไม่ใช่น่าจะอยู่มั่นคงตลอดไปแน่ๆนะคะ <laughs> ทีนี้คือ เริ่มที่กล้วยหอมเพราะว่าแถวนั้นปลูกกล้วยเยอะคือเฉพาะเพชรบุรีกับที่ไหนอีกหรือเปล่าคะ
ตอนนี้มีหลายพื้นที่ครับแต่เมื่อสมัยสัก15 ปี20 ปีที่แล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีเพชรบุรีแล้วก็แถบ คลองรังสิตครับ แถวปทุมธานีแต่ตอนนี้ก็มีหลายพื้นที่ที่
อ๋อ
กระจายเป็นหลายพื้นที่อยู่ครับ
ค่ะค่ะ ตอนเริ่มต้นธุรกิจนี่เจออุปสรรค เจออะไรที่ท้าทายบ้างคะแล้วผ่านมาได้ยังไงคะน่าจะต้องมีนะสินค้าเกษตรเนี่ย
ใช่ครับมี
ค่ะ
หลายอย่างแล้วการทำสินค้าเกษตรเนี่ย
ค่ะ
การควบคุมทั้งปริมาณและก็คุณภาพให้เป็นให้ได้ตาม
ค่ะ
ที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากครับมันก็ต้องค่อยๆมีการปรับเปลี่ยนช่วยกันพัฒนาแล้วก็ช่วยกันดูแลให้ ทาง เราเนี่ยมีสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าครับ
อืมค่ะก็อาจจะ ไม่ใช่ ง่ายซะทีเดียวไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยใช่ไหม
ไม่ง่ายครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ง่ายครับเรื่องกล้วยแต่ไม่กล้วยครับ
ใช่เรื่องกล้วยแต่ไม่กล้วยนะคะเอาล่ะแต่เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันนะ คุณอาคมทำได้แล้วนะโอ้ยอดขายเป็น100 ล้านนะนี่คือถ้าบอกแบบนี้คือไม่คือเป็นคนที่ซินเซียต่อรัฐบาลต่อรัฐนะ <laughs> คือบางคนไม่ยอมบอกยอดขายนะแต่คุณอาคมเนี่ยต้องแบบคารวะเลยนะยอมบอกนะคะทีนี้คือ ถ้าเกิดคุณอาคมเริ่มต้นว่าทำเพื่อที่จะส่งให้ convenience store หรือว่าที่เซเว่น คือส่งอย่างที่นี่ที่เดียวเลยหรือว่าที่อื่นด้วยค่ะ
ส่งที่เดียวครับผมส่งที่เดียว
โอ้ ส่งที่เดียวแสดงว่าต้องส่งไป หลายสาขามากเลยนะคะ ทั่วประเทศ
ครับก็ ตอนนี้ก็ส่งอยู่ ของเซเว่นเนี่ยเขา มีศูนย์กระจายสินค้าอยู่หลายๆพื้นที่แล้วก็มีผู้ผลิตหลาย
ค่ะ อ๋อ
หลายหลายผู้ผลิตเหมือนกัน เราก็ส่งอยู่ในโซน ภาคกลางในเขตกรุงเทพกับปริมณฑลแล้วก็ ภาคตะวันออกครับ มันก็จะมีส่วนแบ่งตลาดของแต่ละซับแต่ละเจ้าเหมือนกันครับ
อ๋อคือเหมือนมีพื้นที่อยู่ในการที่เขาเรียกว่า BDC นะ Distribution Center ของทาง CPO ของเซเว่นนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณอาคมก็สัมปทานในพื้นที่แถบนั้นนะตั้งแต่อะไรนะเพชรบุรีขึ้นมากรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกอะไรแบบนี้นะ
ครับ ครับ
นี่คือคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือยังไม่ได้ทั่วประเทศนะ ยังไม่ใช่ทั่วประเทศนะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ขั้นตอน ทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยคือเรากำลังเข้าสู่โมเดลธุรกิจนะขั้นตอนจากผู้ปลูกเกษตรกร นะจนถึงจุดหมายปลายทางไปที่ร้านเซเว่นเนี่ยกระบวนการเป็นยังไงคะ
ก็ขั้นตอนเราก็ต้องมีเริ่มมีการวางแผนการปลูกนะครับเพราะว่าเราส่งกล้วยเข้าเซเว่นเนี่ยต้องส่งทุกวันแล้วก็ต้องมีผลผลิตทุกวันนะครับเราก็ต้อง
อืม
มีการวางแผนให้เกษตรกรเนี่ย ปลูกกล้วยในทุกๆเดือนนะครับเพื่อเราจะได้มีกล้วยส่งตลอดทั้งปีนะครับ เมื่อมีการวางแผนการปลูกนะครับทาง NNN นะครับก็มี ทีมส่งเสริมดูแลแปลงนะครับก็จะไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรแต่ละแปลงไว้นะครับว่าเกษตรกรในแต่ละรายเนี่ยปลูกเดือนไหนสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ช่วงเดือนไหนนะครับก็ทีมส่งเสริมก็จะเข้าไป คอยดูแลคอยช่วยดูนะครับแล้วก็วางแผนว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ช่วงไหนนะครับเสร็จแล้วเมื่อผลผลิต มีสามารถเก็บเกี่ยวได้เราก็จะมีทีม เก็บเกี่ยวผลผลิตของโรงงาน ด้วยนะครับก็เข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เกษตรกรอันนี้เพื่อเป็นการ ดูแลเรื่องคุณภาพตั้งแต่ต้นทางนะครับเพราะว่า ถ้าเรามีทีมเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราเองเนี่ย หนึ่งเราช่วย เกษตรกรลดต้นทุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวผลผลิตในเรื่องของ ค่าขนส่ง วัตถุดิบจากสวน มาสู่โรงแพ็คนะครับอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกร แล้วสิ่งที่เราได้ก็คือเราสามารถ ดูแลคุณภาพตั้งแต่ในสวนนะครับเพราะว่าเกษตรกรเป็นร้อยๆรายเนี่ยวิธีการเก็บเกี่ยวของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แล้วก็วิธีการ เรียงการวางการป้องกันการช้ำตั้งแต่ต้นทางเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน แต่เรามีทีมที่เราทำทุกวันแต่เราก็แค่หมุนไปแต่ละแปลง
อืม
ทีมงานของเราก็จะรู้วิธีการเก็บโดยที่ไม่ให้กล้วยช้ำนะครับเพราะว่ากล้วยตอนเก็บเกี่ยวเนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่ แล้วถ้าช้ำเนี่ยเรายังมองไม่เห็นจนกว่าเราจะบ่มสุกเป็นสีเหลืองเราถึงจะเห็นรอยช้ำนะครับ
รอยช้ำที่เป็นสีดำๆอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงได้ส่งเข้าเซเว่นไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับ เสร็จแล้วเมื่อ
<laughs>
ไปเก็บเกี่ยวผลผลิตจากเกษตรกรเข้ามาที่ โรงแพ็คนะครับก็จะต้องมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะครับโดย
อืม
ไม่ใส่สารเคมีใดๆนะครับก็ใช้ น้ำเปล่าล้างนะครับแล้วก็ เก็บกล้วยไว้ในอุณหภูมิห้องปกตินะครับ พักค้างไว้อย่างน้อย18ชั่วโมง หรือไม่ก็1คืนนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นถึงจะเอาเข้าบ่มในห้องบ่ม
อืม
ในห้องบ่มเราก็ต้องควบคุมอุณหภูมิที่20 องศาครับเป็นการบ่มด้วยความเย็นนะครับแล้วก็เพิ่มแอซิทิลีนเข้าไป
อ้าว อุ้ยเขาไม่ได้ต้องการความร้อนเหรอคะเขาต้องการความเย็นเหรอคะ
คือกล้วยของเราจะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าเนื้อจะเหนียวนุ่มแล้วก็แห้ง เพราะว่าถ้าเราอบร้อนกล้วยจะฉ่ำเขาเรียกว่าฉ่ำน้ำแล้วก็เนื้อเละนะครับ
อ๋อ ไม่อร่อยอ่า
ซึ่ง ใช่ครับเมื่อถ้าเราใช้ความเย็นในการบ่มเนี่ยมันเป็นการช่วยดูแลคุณภาพกล้วยให้อยู่ได้นานขึ้น
อย่างนี้ต้องเปิดแอร์ให้กล้วยหรือเปล่า20 องศา
ใช่ครับ20 องศามี
โอ้โห
เครื่องทำความ
กล้วยห้องแอร์นะคะเนี่ย
ครับผม เสร็จแล้วก็บ่มไว้20 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เปิดจาก
ตอนกระบวนการบ่มนี้ต้องใส่สารเคมีอะไรไหมคะ
ห้องบ่ม ใช้แอทิลีนเข้าไปครับแอทิลีนมันจะเป็นแก๊สที่ ผลไม้ จากผลดิบเป็นผลสุกเนี่ยมันมีแก๊สอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ ผลผลิตทั้งล็อตเนี่ยสุกพร้อมกันทั้งหมดนะครับเพื่อทำการค้า
อืม
สังเกตนะครับวิธีเวลาที่ ในพวก YouTube หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเขาจะแนะนำว่าเวลาซื้อกล้วยดิบมา ทำยังไงให้สุกเขาก็จะใช้พวก ผลไม้สุกนะครับใส่เข้าไป รวมกับกล้วยก็คือใช้ถุงห่อทั้งหวีเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกแอปเปิลหรือเป็นกล้วยสุกชนิดอื่นๆใส่เข้าไปแล้วก็ผูกถุงไว้ก็ทิ้งไว้อันนั้นก็จะเริ่มเกิดแก๊สของมันเองหรือกล้วยในหนึ่งหวีมีสุกแล้วหนึ่งผลแล้วเราใช้ถุงสวมแล้วก็ผูกไว้เนี่ยมันก็จะเกิดแก๊สของมันเองที่จะ
อืม
ทำให้มันสุกทั้งหมดนะครับ
สุกพร้อมๆกันเลยนะ
ใช่
อันนี้แก๊สตัวนี้คืออย.เขาบอกยังไงบ้างคะอันนี้
เขาไม่มีผลกระทบกับวิธีการบ่มนะครับมันมีหลายวิธีนะครับมันมีตั้งแต่แคลเซียมคาร์ไบด์ที่เป็นสมัยก่อนจะเป็นแก๊สก้อนที่หยดน้ำแล้วก็เป็นควัน
มี เออ
ขาวๆขึ้นมาครับที่เขาใช้บ่มผลไม้สมัยก่อนแล้วก็มีเอทิลีนแล้วก็อีทิฟอนอีทิฟอนก็จะเป็นน้ำที่ใช้
อืม
ป้ายขั้วทุเรียนหรือว่าบ่มพวกมะม่วงกล้วยในตลาดทั่วไปเขาก็
ค่ะ อืม อันนี้คือวัตถุประสงค์ว่าเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสุกพร้อมกัน
ถูกของกันใช่ครับ
โอเคเพราะว่าถ้าไม่สุกพร้อมกันเนี่ยมันทำในเชิงพาณิชย์ลำบากเนาะอ๋อใช่
ขายไม่ได้ ใช่ครับ ในปริมาณเยอะ
สุกทีละ สองลูกนี่คงไม่ไหวแน่เลยนะจากนั้นค่ะสุกแล้วทำไงต่อคะ
ครับ บ่มแล้วหลังจากบ่มออกมาเนี่ยมันยังเป็นสีเขียวอยู่ก็เอาไปเข้าห้องเย็นพักไว้อีก1วันอีก24ชั่วโมงในอุณหภูมิที่20องศาเหมือนกัน กล้วยเนี่ยจะแบ่งเป็น7เบอร์ตั้งแต่สีเขียวจนถึงสีเหลืองนะครับเบอร์ 1ก็จะเริ่มเขียวเบอร์2ไล่ไปจนถึงเบอร์5เบอร์6ถึงจะเริ่มทานได้ก็คือสุกทั้งผล
ค่ะ
ก็ตอนบ่มวันแรก
ไปเซเว่นเป็นเบอร์ไหนคะ
ถ้าเราส่งเข้าเซเว่นอยู่เบอร์3เบอร์4ครับแล้วอยู่หน้าร้านจะอยู่เบอร์4เบอร์5ครับ
อ๋อ ให้เขาไปสุกเองในร้านเซเว่นด้วย
ใช่ครับ
<laughs>
เสร็จแล้ว
ไม่งั้น แล้วทีนี้ก็ คือการทำ packaging อะไรต่างๆเนี่ยค่ะที่ออกมาเป็นหนึ่งลูกหนึ่งใบสองใบ สี่ใบใช่ไหมมีเท่านี้
ใช่ครับใช่ครับมีสามตัวครับหนึ่งใบสองใบแล้วก็สี่ใบก็คือหลังจากบ่มเสร็จแล้วเข้าห้องเย็นเสร็จพอกล้วยเริ่มออกสีเป็นเบอร์สองเบอร์สาม
อืม อ่า
ก็จะเริ่มเอามาหั่นมาแพ็คครับ มาหั่นแยกจากหวีให้เป็นหนึ่งลูกสองลูกแล้วก็สี่ลูกแล้วแต่
อืม
ขนาดของกล้วยครับเสร็จแล้วก็ ซีนซีนเสร็จก็ ซีนเสร็จก็เอาเก็บเข้าห้องเย็นเหมือนเดิม
อืม
วันรุ่งขึ้นก็ถึงจะ ขนส่งไปที่ศูนย์กระจายสินค้าของเซเว่นอีกทีหนึ่งครับ
อ่านะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องเข้าใจนะไม่ได้ต้องไปส่งทุกร้านของเซเว่นนะถ้าอย่างนั้น
อือฮึ
ซัพพลายเออร์แย่เลยเขามี DC หรือว่า Distribution Center นะที่เป็นศูนย์กระจายสินค้าไปส่งที่นั่นที่เดียวเลยแล้วเดี๋ยวเซเว่นเขากระจายเองต่อเนาะประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องของการ กระจายสินค้านะคะที่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยากเลยบางคนไม่เข้าใจนึกว่าโอ้โหต้องไปส่งทุกที่อย่างนั้นก็พอดีไม่ต้องทำอะไรกันนะก็โอเคก็ถึงขั้นไปส่งที่เซเว่นก็ทีนี้คือกล้วยมันต้องมีแบบประมาณว่า สวยไม่สวย บางทีเขาเรียกอะไรตกเขาเรียกอะไรนะตกเกรดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ จะนำไปไหนอะคะที่ตกเกรดค่ะ
คือกล้วยที่ไม่สามารถส่งขายได้มันก็จะมี เขาเรียกว่าตกเกรดหรือว่ากล้วยที่มีตำหนิเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการจัดสรรนะครับหลายส่วนนะครับก็คือ บางส่วนเนี่ยเราสามารถจำหน่ายได้ก็คือ
อืม
โรงงานแปรรูปก็มารับที่เราไปนะครับ
เอาไปทำกล้วยเบรกแตกกล้วยอะไรอย่างนี้ว่ากันไป
ใช่ครับหรือไม่ก็เค้กกล้วยหอมอะไรพวกนี้นะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นส่วนที่หนึ่งนะครับที่
อ๋อเค้กกล้วยหอมเนาะทำ
ใช่ครับ
กล้วยสุกแล้วต้องไปทำกล้วยหอมเบรกแตกต้องทำตอนดิบเนาะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วอันนั้นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองที่บางช่วงฤดูกาล ผลผลิตมีเยอะหรือว่า กล้วยที่เราคัดออกมีเยอะเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะเอาไป บริจาคให้ชุมชนนะครับไม่ว่าจะงานประเพณีตามในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
พวกงานศพงานอะไรพวกนี้ที่ มีการนำกล้วยไปเป็นอาหารว่างให้กับเขา แล้วก็ให้กับโรงเรียน ในพื้นที่ก็จะเป็นอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนในพื้นที่ก็คือ สัปดาห์ละ1วันนะครับในโรงเรียนที่มีการขอที่เราเข้ามานะครับ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็
ถ้าเกิดคนกินไม่ได้แล้วเอาไปไหนคะ
มันก็จะส่วนที่คนกินไม่ได้มันก็จะมีบางส่วนที่เราบริจาคให้มูลนิธิให้กับสวนสัตว์ต่างๆนะครับก็มีการบริจาคอันนี้เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นครับ
โอ้ ค่ะ
มันก็จะมีบางส่วนเราก็จะไปพวกเรือนจำค่ายทหาร โรงพยาบาลอันนี้ก็จะมีการจัดสรรไปในแต่ละ
อืมอืมอืมก็เป็นว่ามีการบริจาคไปให้ทั้งคนแล้วก็สัตว์นะคะอะไรที่คนทานได้ก็ให้คนไปคนทานไม่ได้ก็ให้สัตว์ไปทานให้ไปกินแทนให้ช้างอะไรต่างๆนี้นะคะ
ครับ ใช่ ให้ช้างให้
อันนี้ก็คือในส่วนของการแบ่งปันนะที่คุณอาคมก็เรียกว่าคือแทนที่ว่าจะเอาไปทำอย่างอื่นหรือว่าขายในราคาตกเกรดเนี่ยก็เอามากลายเป็นว่าเอามาเหมือนทำบุญทำทานไปนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนทำธุรกิจไปด้วยแล้วก็แบ่งปันสังคมไปด้วยค่ะทีนี้
ครับ
เราจั่วหัวว่าโอ้โหกล้วย100 ล้านนะคะค่ะ ปีหนึ่งขายกี่ตันนะ
ปีหนึ่งถ้าคิดเป็นตัน คือวันวันหนึ่งเนี่ยเรารวบรวมกล้วยจากเกษตรกรเนี่ยประมาณ15ตันต่อวันนะครับที่รวบรวมเข้ามามันมีทั้งกล้วย15ถึง18ตันต่อวันมีทั้งกล้วยที่สามารถขายได้กล้วยตกเกรดแล้วก็กล้วยที่คัดออกนะครับก็รวมเดือนหนึ่งก็
ค่ะ อ่า ค่ะ
อยู่ประมาณ400ถึง500ตันนะครับ
เดือนละนะโอ้
เดือนละครับแล้วปีหนึ่งก็น่าจะ 6,000 น่าจะถึงครับ
โอ้โอ้ค่ะซึ่งบอกว่ารายได้ตอนนี้ก็คือปีนี้เหรอคะ100 ล้านที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยค่ะหรือว่าได้ทะลุมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ถ้ายอดขายก็ได้ถึงแล้วครับ
ได้ถึงยอดขายได้ถึง100 ล้านนะ ไม่อยากถามกำไรนะ <laughs> เอาเป็นว่ายอดขาย100 ล้านเลยนะขายกล้วยหอมทองข้าวร้านเซเว่นนี้นะคะแล้ว เซเว่นก็ให้คำแนะนำยังไงบ้างการที่สามารถทำธุรกิจได้เติบโตขนาดนี้ค่ะ
ก็ ทางทีมเซเว่นนะครับจะมีทีม ประกันคุณภาพหรือว่าทีม QA นะครับจะ
ค่ะ
คอยช่วยดูในเรื่องของ การพัฒนาการ ควบคุมคุณภาพนะครับเพราะว่าเวลาเราส่งกล้วยเข้าไปวางจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะมี บางช่วงบางตอนที่กล้วยมีปัญหา นะครับถ้ามีปัญหาเราก็จะมีการ ประชุมร่วมกันแล้วก็มีการวางแผนร่วมกันว่าเราจะต้องป้องกันปัญหานี้ยังไงนะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องของ วิธีการในการที่จะดูแลคุณภาพของผลผลิตที่สามารถเข้าไปวางจำหน่ายให้มีคุณภาพได้ครับอันนั้นส่วนที่หนึ่งครับอีกส่วนหนึ่งก็ ฝ่ายการตลาดหรือว่าฝ่ายจัดซื้อเนี่ยก็มีการวางแผนร่วมกันว่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงเดือนเราจะมีสินค้าเพื่อวางจำหน่ายในเซเว่น
อืม อืม
วันละเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ในช่วงหนึ่งปี มียอดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องทำงานสัมพันธ์กันด้วยครับ
ทำงานด้วยกันเลยนะคะก็เรียกว่าเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจในการที่ทำงานร่วมกันนะสุดท้ายค่ะคุณอาคมคะมีคำแนะนำกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ยังไงคะที่อยากทำธุรกิจสำเร็จแบบคุณอาคมแล้วก็แบ่งปันสังคมด้วยเนี่ยค่ะ
ครับก็การทำธุรกิจไม่ว่าจะตัวไหนนะครับมันมีปัญหาอยู่แล้วแต่เราต้องมีความอดทนนะครับแล้วก็ หาช่องทางหรือหาโอกาสที่มันสามารถที่จะ แก้ปัญหาได้สิ่งสำคัญ สำหรับการทำธุรกิจนะครับคือความซื่อสัตย์ต่อคู่ค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกกล้วยให้เราเราก็ต้องซื่อสัตย์กับเขาในเรื่องของการซื้อการขายที่ดีแล้วก็ที่มี เขาเรียกว่าอะไรมีความไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับเสร็จแล้วก็ ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ย เราต้องพยายามทำให้สินค้าทั้งหมดที่เราวางจำหน่ายให้มีคุณภาพใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับเพราะว่า เขา กว่าเขาจะมาซื้อสินค้าเราไปหนึ่งชิ้นนะครับถ้า สินค้าไม่ได้คุณภาพเขาไม่กลับมาซื้อเราใหม่ เราพยายามทำให้มันมีคุณภาพที่ดีเพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำของเราให้ได้ครับ
โอ้ค่ะแล้วก็ต้องแบ่งปันสังคมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ดูแลทั้งคนและสัตว์เลยทีเดียวนะคะสำหรับกล้วย
คือ เราไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมหรือในชุมชนเพียงผู้เดียวได้นะครับ
ค่ะ
เราจะต้องมีทั้ง มิตรหรือว่าเพื่อนที่ ทำ ทำธุรกิจร่วมกันหรือ
ค่ะ
คนในชุมชนที่ถาเราแข็งแรงเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมส่วนเล็กๆน้อยๆที่เราช่วยเหลือสังคมได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่
อื้ ม ค่ะ เอาเป็นว่าอย่ารวยคนเดียวนะคะคุณอาคมค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณอาคมพูดเก่งมากเลยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ยังไม่รวยครับ ครับขอบคุณครับ